เห็ดปวกเห็ดปวกเอาอ้าย ดอกเดียว <laughs> ไอ้เจแล้วพอเห็ดปวกหลังดำอยู่พุ่นหมู่หนึ่งไอ้เพิ่นเฮาก็พอเห็ดปวกพอได้กินอยู่เห็ดปวกแดงเด้อนี่ เห็ดปวกแดงแต่ว่ามันมีหมู่เดียวเอ้ยดอกเดียว
ดอกเดียว
ป๊าด
ว้าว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 
ป๊าด
ว้าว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 
ป๊าด ป๊าด
แม่เว้ยแม่เว้ย
อุ้ย
ว้าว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 
อุ้ย ไวอยู่ ไวอยู่ที่แรกก็พอดอกเดียวอุ้ย อุ้ยตื่นเต้น อุ้ย อุ้ย
โอ้ยเห็ดปวกไฟแม่
โอ้ยสั่น ขนคิงลุกเลยแหม
ขอตัวนี้
บ่ต้องหันพ่อดอกเดียวไหมครับใหญ่ต้องหัน
เอเล่แม่
แม่มาป๊าด
เห็นบ่พี่ผ้าหมานได้นี่
วันนี้เจอผ้าหมาน
หาต่อหาต่อเฮา
อ้อมอุ้มนี่เลย
อุ้ยจนว่าขนคิงลุก
พูดน่ะ อู้มันหมานน้องมันหมานจะฝ่าเข้าไปเด้อค่อยๆเคลียร์เอาเด้อ
ครับ
เอาไปมันหมานมันหมานอู้โชคดี
ขอบคุณครับ
โชคดีแล้วครับ
ปังปุริเย่แล้ว
เคลียร์เบิ่งอ้ายเคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง เคลียร์เบิ่งก่อนแล้วว่างั้นตัวที่ขึ้นไม่ไหม
ตัดมือดีกว่า
เคลียร์เบิ่งอ้ายเคลียร์เบิ่ง เอาใบไม้ออก ประมาณจักดอกแล้วนี่อ้ายคิดว่า หลายอยู่เด้เนาะหน้ามันเป็นแบบเป็นเวิ้งนะพี่น้องมันเลย
หลาย
เกิดรอบอยู่แต่แม่นมาพ้อตอนเพิ่นตุ่มๆนี่คือสิงามแฮง โอ้ยหมานแล้วอ้าย
มานมานมาน
เอาดอกใดก่อนเอาดอกนี้ก่อนก็ได้
ก่อน เริ่มกดเลยนะ ตะกร้าอยู่ไหน
กระตาไปว่างหน่อยใส่บัด <laughs> อยู่ทางหลังเจ้านั่นแหม
โอ้ดิเฮ้ยแม่
โอ้ย
วางไว้เองลืม
กระตาไว้อยู่ทางหลัง
วางไว้เองลืม
มื้อนี้บ่ค่อยมีคนเด้อพี่น้องคนเงียบเงียบมีตั้งแต่นี่แหละซุ่มเจ้าของนี่แหละพี่น้อง
นี่กัน
มีแต่มานำกันนี่แหละครับ
นี่
โอ้ย จิ้มเลยอ้าย นี่แหละให้ไว้แหน่จักหน่อย
กลัวมันจะหัก
จับทีละดอกดึงเอาดึงเอาตัว
แน่นเลยดินมันแน่น กลัวดึงกลัวจะพลาด
เดี๋ยวอ้อมก่อน อ่ะต่อ ถอดถุงมือก่อนก็ได้แต่ถ้าบ่ถนัด
ถุงมือมันลื่น
แม่น
โอ้รากไม้กัดยัง
มันดึงได้บ่ดอกมันบานแล้วแม่อ้าย มันแน่นบ่ นั่นเพราะว่าเห็ดปลวกแดงฝั่ง
บางอันก็มันแน่นบางดอกมันก็แน่น
เพราะเห็ดปลวกแดงฝั่งนี้ขาบ่ค่อยยาวนะ โอ้ยเดี๋ยวข้ามไปก่อนเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ตรงนี้ตรงยังไม่เอา
เดี๋ยวไปบ่ฮอดกล้องไปบ่ฮอด
ไปไหม
โอเค
เดี๋ยวมันมีรากไม้ด้วยข้างล่าง
นี่ดอกนึงเอาดอกนั้น
มีสองดอกตูมด้วย ต้องไปฝั่งโน้น แป๊บนึงแป๊บนึง
อ้อมยังอีกด้วยพี่น้องครับมันสิออกไปฟังคนละ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวได้แป๊บนึงกล้องลงบ่ฮอด เอาเลย ขาด
ไม่ขาดไม่ขาด
อ่ะเดี๋ยวอ่อนไปเอาฟังผลก่อนครับพี่น้องครับออกไปฟังผล เดี๋ยวมาดอกนี้กันมันยังดอกหน่อยอยู่ห่างเลย มาผีกัน
ดอกนี้
มาผีกัน
ไหน
นี่แหละ
นี่ก่อนนะ
แม่น คือสั่นแหละมือ
มือสั่น
เด็ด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 เลยมือ ถ้าแม่นพอเมื่อวานกำลังงามอ้าย มันนี่เพิ่นบานเลย
ไม่เรียนมาจากนี้ใช่ไหม
แม่น
มีข้างใน
อ้ายดอกสุดท้ายของหมู่จักดอกเนาะบ่ได้นับครับพี่น้องครับ เมื่อวานนั้นเฮ็ดไข่พี่น้องคอมเมนต์พี่น้องว่านับไว้ได้89ดอกไอ้ก่อน
โอ้เยอะมาก
ป๊าดหมู่เดียว89ดอกพี่น้องครับ
อะไร
พี่เจ้บอกว่าเก็บบ่ทันแล้วอยู่น่ะ <laughs> ไปแล้วล่ะครับพี่น้อง เป็นจั่งใดอ้ายเกือบแต่สิเต็มตา ไป
เดี๋ยว
โอ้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 
โอ้ จานเชียก
เอา
ถุงมือเห็ดเผิงดอก
มีสองดอกง่าย
ดอกอีกแล้ว
มีสองดอกง่าย หาเบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่ง ต้องใส่สีซ้ำนี่ละ <laughs> เอาอ้าย เพราะว่าดอกเพิ่นอันนี้แหม ดอกเพิ่นบ่ได้อันจูรูจุ่มๆแหมดอกเพิ่นแบบอันนี้นะ
ปลวกแดงครับ
ปาดพี่น้องพี่น้อง ออกทั้งพี่นะ โอ้ยอ้าย วายุเพิ่นอยู่ไสพี่นะเพิ่นมาออกอยู่พี่ แซะเอาแซะเอา นั่นแหละโอ้โห
จิตตกแข็ง โอ้โหสวยงาม
อ่ะปิดหัวปวกเพิ่นไว้ อ่ะปิดหัวปวกไว้อ้าย หาเบิ่งรอบๆกันนะอ้าย แซะเอาเบิ่งไอ้ก่อน พ่นแตก บ่แตกดอกเนาะพ่นบ่แตกดอก
งาม
อ่ะ ยังอีกอยู่ยังอีกอยู่ ออกป่ามาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ นี่ผลงานเห็ดเฮามื้อนี้นะครับเนาะ ก็ได้เห็ดปวกจักหมู่ก็
สอง
สองหมู่ หมู่แรกตูม สามดอกเอิ้นว่าหมู่บ่พี่น้อง
เป็นหมู่เลย
<laughs> สามดอกก็เอิ้นหมู่เนาะบ่ได้ออกดอกเดียวเนาะ แล้วก็หมู่ที่สองก็บานพี่น้องบานแล้วล่ะ